ดูลูกนกกระจอกฮะนะ เพิ่งจะ หัดบินนะเนี่ยก็จะหากินแบบนี้แหละ เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย ยังบินไม่เก่งฮะบินได้ไม่ไกล นะก็พยายามหามุมหาอะไรที่หลบได้นะ นี่แหละ ความน่ารักของธรรมชาติฮะนะ คือบินได้เหมือนกันฮะแต่ยังไม่ไกลนะ เนี่ยนะ นะก็บินได้แค่นี้แหละ นี่ ก็ หากินกันตาม พื้นหญ้าเนี่ยแหละ แม่ของเขาก็อยู่แถวๆนี้แหละฮะนะอยู่คอยดูแลใกล้ๆเนี่ยนั่นฮะนั่นแม่แม่มาละ โน่นฮะแม่พาไปละ นะ ก็จะ วิ่งตามแม่ไป ก็พามาชมนกกันฮะนะมาดูธรรมชาติสวยๆงามๆนะที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้นะ โน่นฮะแม่บินโฉบมาแล้วนะ ก็มาตามลูกไป นะให้ลูกบินตาม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็พามาชม ลูกนกกระจอกนะ กำลังน่ารักน่ารักฮะเพิ่งหัดบินแล้วก็ออกหากินตามพื้นหญ้านะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ